สวัสดีครับ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ใครที่เข้า Google แพลตฟอร์ม Search Engine ระดับโลก หน้าแรก และคลิกภาพด้านบน จะพบรูปของชายท่านหนึ่ง ซึ่งบางคนอาจยังไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือใคร และอาจสงสัยว่า Google Doodle วันนี้นำภาพของใคร เรามาไขข้อสงสัยกันครับ บุคคลในภาพคือ คริสโตเฟอร์ รีฟ หรือ คริสโตเฟอร์ ดีโอเลรีฟ ที่เป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์ และคริสโตเฟอร์ รีฟ ที่หลายคนถามว่า Google Doodle นำภาพของเขามา เขามีประวัติเป็นยังไง มาฟังกันครับ คริสโตเฟอร์ รีฟ อยู่ในความทรงจำของผู้คนหลายล้านคนทั่วโลก แฟนๆของคริสโตเฟอร์ รีฟ ยังจำได้ดีว่าคริสโตเฟอร์ รีฟ เป็นซูเปอร์แมนที่สวยงาม ซึ่งไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในชีวิต คริสโตเฟอร์ รีฟ นักแสดงผู้แข็งแรงคนนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไม่เพียงแต่บนหน้าจอ แต่ยังอยู่ในความทรงจำของชีวิตผู้คนทั่วไปทั่วโลก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเจตจำนงที่ไม่น่าเบื่อหน่ายในแง่หนึ่งความดีและความกล้าหาญ คริสโตเฟอร์ รีฟ เกิดที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เมื่อ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คริสโตเฟอร์ รีฟ มีทุกอย่างในการเป็นนักแสดง เขามีความสามารถพิเศษที่ยอดเยี่ยม เป็นดาวดวงหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมน คริสโตเฟอร์ รีฟ คือความทรงจำบนหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ เขาคือความทรงจำความรักของผู้ชมทั่วโลก หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนเปิดตัวเป็นครั้งแรก ด้วยความสูง หกฟุต สี่ นิ้ว หรือราว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร กับรูปร่างกำยำดังนักกีฬา และความชอบผจญภัยเป็นทุนเดิม ทำให้เขาดูสมบุกสมบันอย่างเป็นธรรมชาติ และจากบุคคลที่ไม่มีใครรู้จักมากนัก เขาก็ถูกเลือกในรับบทเป็นฮีโร่จากดาวคริปตัน เป็นครั้งแรกในซูเปอร์แมนฉบับจอเงินในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด คริสโตเฟอร์ รีฟ เป็นซูเปอร์แมนซึ่งเป็นที่รักของผู้ชมด้วยหัวใจทั้งหมด คริสโตเฟอร์ รีฟ มีความสามารถทางด้านการกีฬาขี่ม้า ซึ่งเขาได้โชว์ฝีมือควบม้าในหลายๆรายการ แต่แล้วกีฬาขี่ม้าที่เขารักนี่เองที่ทำให้คริสโตเฟอร์ รีฟ นักแสดงคุณภาพเกือบต้องปิดฉากชีวิตการแสดงลง หลังจากที่คริสโตเฟอร์ รีฟ ได้รับอุบัติเหตุตกม้า ในขณะที่หยุดม้าที่เครื่องกีดขวางที่สามระหว่างการแข่งขันในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แพทย์ที่ทำการรักษาระบุว่า กระดูกต้นคอสองข้อที่เชื่อมต่อกระดูกสันหลังของรีฟหัก ทำให้เส้นประสาทที่เชื่อมต่อกระดูกสันหลังฉีกขาด ซึ่งรีฟต้องเข้ารับการพักฟื้น จากทางสถาบันโรคกระดูก จนมีอาการดีขึ้น และเขาได้กลับไปรักษาตัวเองต่อที่บ้านแถบชานเมืองนิวยอร์ก ในเดือนธันวาคมของปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งรีฟเคยออกมากล่าวขอบคุณเหล่าผู้ร่วมงานของเขาเองระหว่างพักฟื้นว่า ขอบคุณทุกคนที่ช่วยจัดการเรื่องต่างๆแทนผมครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด คริสโตเฟอร์ รีฟ สามารถขยับนิ้วชี้ได้เป็นครั้งแรกหลังจากประสบอุบัติเหตุ และการทำกายภาพบำบัดอย่างเคร่งครัดทำให้ขาและแขนของเขาแข็งแรงขึ้นมาก และยังเริ่มรับรู้ถึงประสาทสัมผัสส่วนต่างๆของร่างกายได้อีกด้วย แพทย์สามารถช่วยนักแสดงยอดนิยมได้ แต่การบาดเจ็บสาหัส การแตกหักของกระดูกสันหลัง ทำให้เขาพิการไปตลอดชีวิต ชีวิตหลังหลังเกิดอัมพาตของคริสโตเฟอร์ รีฟ แม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสและไร้ความรู้สึก แต่คริสโตเฟอร์ รีฟยังคงเป็นส่วนร่วมในธุรกิจที่ชื่นชอบของเขาในระยะหนึ่ง แม้สภาพร่างกายจากการประสบอุบัติเหตุของซูเปอร์แมนในชีวิตจริง คริสโตเฟอร์ คริสโตเฟอร์ รีฟจะดีขึ้น แต่น่าเสียดายที่หัวใจและอายุที่โรยราของคริสโตเฟอร์ รีฟทำให้โรคต่างๆตามมา รวมถึงการติดเชื้อจากการทดลองวิธีการรักษาต่างๆในตัวของคริสโตเฟอร์ รีฟ จนกระทั่งในปี สองพันสี่ หรือวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชายผู้ชื่อคริสโตเฟอร์ รีฟ ก็ได้เสียชีวิตลง และนี่คือประวัติของบุคคลที่ Google ได้นำมาเป็น Google Doodle ในวันนี้ครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ